โอ้ไข่สวยๆครับ โอ้ไข่นี่เสียหายแล้ว ครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้ก็เจอกันในป่าเห็ดเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งสู่พี่น้อง ที่เดินทางมาจากทางไกลครับมาหาเห็ดนำกันอยู่เขตภูพานนี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แจ้งมาว่ามีการปิดป่าเด้อพี่น้องเลย ท่าน ท่านที่เดินทางไกลมาก็ได้ เพราะว่า เท่าที่บ่าวซิดได้ข่าวมากับถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่นก็ว่าว่าปิดป่าอีหลีครับ แต่สิปิดแบบใดนั่นหันบ่าวซิดก็บ่ฮู้แน่นอนครับ ก็เลยมาแจ้งสู่พี่น้องฟังกันครับ ถ้าท่านใด เบิ่งคลิปนี้แล้วก็บอกบอกบอกต่อกันเนี่ยครับ เพราะว่าท่านเดินทางมาบางเทื่อท่านบ่ได้หามันก็มาเสียเที่ยวครับ คลิปนี้ก็ สิขอแจ้งสู่พี่น้องฟังเท่านี้แหล้วครับถ้าอยากฮู้ ว่า เหตุผลหยังเพิ่นจังปิดก็ต้องลองถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับ โอ้ไข่สวยๆครับ โอ้ไข่เนี่ยเสียหายแล้ว อืม เห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบางส่วนที่เก็บมาครับพี่น้อง โอ้ยออกจนเถ่าเนาะนี่อืม โอ้เสียดายเลย เห็ดละโงกเหลืองบานครับ ละโงกเหลืองบานครับ แยกชิ้นส่วน ไข่เดียวเนาะนี่ สีเหลืองบานครับ อ่า เจอแต่ดอกบานมือนี่ โอ้ยมดกัด โอ้ยมดกัด อืม สวยสวย มองข้ามได้ยังไงเนี่ยนี่ โอ้ยข้ามฮอดไข่พูเนาะเหยียบแล้วแล้วเว้ยนี่ อืม ปาดเห็ดไข่ดอกนี่ครับ จูมสวยครับ นี่สรุปผลการหาของมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้แหล้วครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้พบบันไดครับเห็ดกันได ส่วนมากก็เป็นเห็ดรวมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แล้วครับมื้อนี้ก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ